อ่ะสวัสดียามเช้าคุณนุกเอียงเจ้าโอ้โห
สวัสดีเจ้าสวัสดีที่
ครับ
โฮมสเตย์ที่บ้านป๊อก บ้านวิวงามเนาะ
ครับ
เจ้า เมื่อคืนเราพักที่นี่เนาะแล้วก็บรรยากาศหนาวมากที่นี่บ่ใจทำแต่โฮมสเตย์อย่างเดียวนะ
ครับ
หลักๆนี่คือต้องสอบถาม
ครับ
เจ้าของที่นี่เนาะว่าทำไมที่นี่ถึงเน้นเกษตร
อ๋อ
เจ้า
เกษตรเป็นหลักอ่ะทักทายกันนิดนึง
เจ้าทักทายลุงวี สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับลุงวีครับโอ้โห
ลุงวีเนาะ
ครับ
ลุงวีเป็น เจ้าของ
เจ้าของที่นี่แล้วก็ทำเกษตรผสมผสาน
โอ
เกษ
้
ตามแนวทางของบรรดาดำริ
ตรผสมผสาน
เจ้า
ครับผม
ที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงตีนตกเปิ้นส่งเสริมตัวมันก่อเจ้าอ๋อส่งเสริมในส่วนของอย่างพ่องเจ้า
ครับ ครับผม มันมีหลายอย่างครับอย่าง แรกๆก็ ชากาแฟ
ครับ
ผึ้งไม้ผล
โอ้
ดอกซีเมเลียมแล้วก็มาแนะนำให้ปลูกผักกินเองตามแนวทางของดาดำริกาแฟเป็นหลักกาแฟได้หลัก
กาแฟ
รายได้
ฮะ
ของสวนผมครับ
หลักคือกาแฟ ครับ
มันน่าจะเป็นรายได้เสริมครับไปประกวดแล้วก็ได้ รองชนะเลิศอะไรสักอย่าง
อะไร
รองชนะเลิศเลยนะโอ้บ่ธรรมดานะครับลุงวี
รองชนะเลิศ
กาแฟมันปอก
ครับ
อื
เพราะความ
โอ้โห
ม
สูงจากทะเลมันพอดีแล้วก็รสชาติมันได้รสชาติมันกลิ่นหอมปลูกส่วนมากจะปลูกใต้ร่มเงาต้นไม้
เจ้า เจ้า
เพื่ออนุรักษ์ป่าไปโดยแล้วก็ทำเกษตรไปโดย
โอ้โห
แล้วโครงการหลวงเปิ้นก็คอยเจ้าที่เปิ้นจัดเจ้าที่มาคอยเป็นพี่เลี้ยงตลอดว่าวิธีการทำเป็นห้ามทำลายป่าตัว
อืม ครับ
อ่า
น้ำอย่างนั้นมันมีผักคะน้าผักกาดผมก็เพาะเม็ดเรื่อยๆปลูกแตงปลูกอะไรน่ะก็ อย่างช่วงนี้เขาจะเอาเมนูอย่างมาทำอาหารเขาก็ไปเลือกเก็บมาส่วนมากป้าแดงจะทำชา น่ะชาลีแล้วก็มีสองใบแล้วก็ชาขาวที่ป้าแดงทำนะโครงการหลวงฮับซื้อ
โอ้โห
แล้วก็ยังอีกอย่างหนึ่งก็คือใบใหญ่ใบหนุ่ม
อ๋อ
เจ้า
เก็บขายเจ้าบ้านเจ้าบ้านเนี่ยเป็นหนึ่งถึงเมี่ยงกิโลละ15 บาท
อ
โอื
ม
แล้วก็ใบแก่ของมันนี่ป้าแดงก็เอาไปพึ่งลมเพื่อมันแห้งเราเอาไปคั่วทำหมอนทำจ้างช่วยกันทำในครอบครัวเนี่ย
้ อ่า
อ๋อที่เป็น
เดี๋ยว
ป้าแดงเป็นคน
หมอนดับกลิ่นหรือเปล่า
ฮะ
หมอนดับกลิ่นใช่ไหม
เออนะไม่ละที่
ดูดกลิ่น
อ๋อหมอนดูดกลิ่นครับครับ
ดูกิน
จะขอให้ลุงวีอ่ะพาเอี้ยงกับเบียร์เนี่ยไปเก็บชาเนาะไปชมสวนชา
ครับ ไปลุยสวนด้วยกันเลย
ได้เลยเจ้าไป
ครับ
<laughs> ครับลุย
เจ้าลุงวีไป
คร
เลย
ลุยเตรียมอัย่างน่ะ
บ
<laughs> เดี๋ยวเตรียมสปอร์นี่ไปเก็บเลย
อันนี้เป็นห้องอย่างก็
อุปกรณ์
เป็นอุปกรณ์การเก็บชา
ครับ
อืม เจือกลุด
ก็นี่ก็คือต้นชาครับผม
โอ้
เนี่ย
อ๋อเจอแล้วต้น้ชา
อันนี ต้นชา
ชาอย่างพันอย่างเจ้านี่
ครับ
อันนี้ก็พันธุ์อุหลง
อู
โอพัน
พันอูหลง
หลง
พันธุ์อาสัม
อาสาม
ยาอาสัมนะอุหลง
อ๋ออาสัมพันอาสัมนะครับ
เก็บกี่ยอดเจ้า
อันนี้คือ ชา1 ลีละ2 ใบ
ครับ
หนึ่งหลีสองใบ
พยายามเก็บ ตัวนี้ก็คือชาขาว
ฮะ
อันนี้
เอาไปทำชาขาว
ไม่ทำชาขาว
อ๋อต้นเดียวกันเป็นลายชาได้
อ๋อ
เป็นลายชาได้
ครับ
ชาขาวบนห้องว่าหนึ่งยอดกะ
1 ยอด1 ลีนะ
เก็บยากกว่ากะ
มันได้น้อยแล้วก็ราคาสูง 2,000 กว่า
อ้าวเหรอ
ฮะ
พึ่ง ล้มแห้ง
ครับ
มันใจสะสดนะ
เจ้า
อันนี้ประมาณ700เนี่ยเก็บเฮ้อก้านมันชิด
เจ้า
ก้านชิดใบเก้า
ครับ
อืม
อ๋อก็จะมีใบเมี่ยงเนาะ
ใบเมี่ยง
ใบเมี่ยงก็คือใบอย่างเงี้ยที่
ฮะ ใบเมี่ยง
ใบเมี่ยง
มันเรา
ครับ
ดิดยอดมันแล้ว ก็คืออันเนี้ยขายชาวบ้านมัด มัดเป็นมัดเป็นมัด
อ๋อใบเมี่ยงนี่ใช่ใบแก่ไม่ใช่ยอดเนาะ
ใช่เนี้ยแล้วก็เอาไปนึ่ง
อ๋
เอาทำเป็นเมี่ยงโบราณเมี่ยง
อ๋อทำเป็นเมี่ยง
อ
อมอ่ะ
ต้นเดียวกันนี่แหละ
ต้นเดียวนะ
ฮะ
อ๋อเป็นชาอาสัมต้นเดียวกันแต่วิธีการเอาไปแปรรูปอะคนละแบบ
แปรรูปคนละแบบต้นเดียวแปรรูปได้แต่ยัง
ครับ
ใบตัวนี้ก็เอาไปทำใบตัวนี้ต้องตากแห้งก่อน
อืม ยังน่ะ
เอาไปตากแห้ง
ไปตากแห้งแล้ว
ครับ
ทำหมอน
อ๋
ต้องไป
ทำหมอนดูด
อ
ตากแห้งแล้วไปคั่ว
กลิ่น
แล้วมันออกตลอดทั้งปีก่อน
ออกตลอดทั้งปีแล้วยิ่งตัดยิ่งออกตลอดปีเลยนี่ก็ต้นชาหมดเนี่ยนี่ก็
โอ
โอ้มีรถถีบโบราณด้วยเนี่ย
้
พอดีโบราณ
คืนรถถีบเก็บบ่อย
อัน
<laughs> รถถีบโบราณ
อ่ะอุ้ย
นี้ก็ยอด
ครับ
คอยอะ
ชา
โอ้
นู่นไปเก็บ
เนี่ยวันนี้ผมเก็บดีขาวเนี่ย
ลีขาว
ถ้าผมแต่งลีมันจะใหญ่อย่างนี้
อันนี้ชาขาว
ลีมัน เนี่ยผมก็มีอะโวคาโดนี่เก็บส่งละเก็บไปขายละ
อ๋ออะโวคาโดแฮด
อ๋อต้นอะโวคาโด
ยังเหลือ
แฮดก่อ
แฮดก็มีเนี่ยผสมผสาน
อันนี้พันแฮดนะมีลูกอยู่มีลูกอยู่คุณเลี้ยงไปด้วยหน่อยไหม
ไม่รู้อยู่ ไม่ใช่มันต้องไปบ่ม
เอาไปบ่มอีก
อ๋อต้องไปบ่ม
อาทิตย์หนึ่ง
<laughs> บ่มมันนิ่มกัน
ไป
อันนี้ต้องไปบ่ม
ปะโค
วันนี้ประโคละเขาลงไปทางกาแฟบ่
ไป
ไปเดินไปเจอ
ได้เลยครับอ่ะ
ได้ทหารพึ่งเลย
นี่ยอดแบบนี้ ใช้ยำชาทำชาก็ไปได้ละ
อืม
เพราะมันเลย
โอ
ใช้่
เป็น
ดีเนาะ
บ้านป๊อกนี่มีกี่ป๊อกครับ <laughs> ได้แล้วเนาะครับ
ไป
ดูการแปรรูปนะครับ
ไป อันนี้คือปี
ปลีกล้วย
กล้วย
กล้วยมะยาว
ครับ
อันนี้ก็
ก็กลายเป็น
พึ่งผมเนี่ยผม
โอ้เจอ
นะครับ
ตั้ง
แล้ว
อ๋อโกนผึ้งอยู่ตรงนี้เจอแล้วเจอแล้ว
มันก็อยู่ด้วยนะเนี่ยผมมันได้เก็บมันแถวนั้นน่ะ
อันนี้คือเขาสร้างรังแล้ว
อยู่ไหนแล้วแม่มันอยู่เขาหูว่าลองถ่ายตั้ง
อยู่ข้างในนี่
ฟัง
นี่ไง
เปิดฝาได้
โอ้แต่มีรูแล้วมีตัวให้ดูครับนี่
มีตัวให้ดู
ครับ
โอ้พี่เบียร์ถือเซียวขา
โอ้โห ต้นกาแฟ
นี่ก็กาแฟผสมผสานต้นชา
อันนี้
ปลูกผสมกัน
อาราบิก้าหรือเปล่าครับ
พันธุ์เจ้าไม้ประสูนนะ
อืมเชียงใหม่ 80
นี่ก็ศูนย์วิจัยของการหลวงเปิ้นเอา ก้ามาให้ผมฟรีเลย
อ๋อ
อ่า
ปลูกแล้วเปิ้นรับซื้อเม็ดแล้ว
ครับ
ปีนี้เปิ้นเอาคนงานเปิ้นมาช่วยเก็บเม็ด
เจ้า
ครับ
ของการหลวง
อืม
ปลูกได้กี่ปีแล้วครับเนี่ยครับ
ปลูกประมาณได้3 ปีฮะ
3 ปีแล้วโอ้ต้นสูงขนาดนี้เลยเนาะ
เยอะแยะ เดินเดินลงมาเลย
โอ้ฝั่งนี้เป็นสวนกาแฟ
ไปสวนกาแฟสวนชาด้วย
ครับ
ปลูกใต้ต้นไม้ใหญ่
เออเนี่ยมันจะผสมผสานกัน
มีโกนผึ้ง
อันนี้ก็หยอดชาทั้งนั้น
แบบ
ถ้าอยู่ กลางแดดมันจะต้นมันจะสม
นี่
ครับ
มันไม่ชอบแสงอะไร
ไม่ชอบแสง
เริ่มแดงละ
ไม่ชอบแสงเท่าไหร่ ครับแบบนี้คืออีกกี่เดือนถึงจะได้เก็บเกี่ยวครับ
เดือนหน้า
ประมาณเดือนหน้าเนี่ยเริ่มสุกอ่ะ
เดือนหน้า ครับ
นี่กวนเพิ่มผมก็ตำไปเรื่อยๆตำในสวนนี่
นี่
ถึงเวลาผมก็เก็บน้ำผึ้ง
เราก็ จะเจอโกนพึ่ง
เกิน
เจอโกนผึ้งตามรายทางนะครับ
ผมส่งมาตลอดเมื่อส่งเสริมนี่แหละเพิ่นมาส่งเสริมผมเป็นสมาชิกเพิ่น
อ๋อกี่ปีละ
อ๋อกี่ปีแล้วครับพอจำความ
ตั้งแต่ปีไหนละเจ้า
ปี 2540ปลายน่ะ
ได้ครับ
อ่า
40กว่าตอนนี้ 66โอ้
อ๋อ
20 กว่าปีเนาะ
ครับผมเป็นสมาชิกเพิ่นอยู่กับเพิ่นตลอดเรื่องดอกสิบเหลี่ยมก็เพิ่นผมส่งเพิ่นหมด
อ่าทุกอย่าง
ทุกอย่างส่งเข้าโครงหลวงเนาะ
หลังจากที่เราเก็บใบชามาเต็มกระบุง
ครับเต็มหรือเปล่าอ๋อได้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 
พอได้อยู่
เราจะไปที่ไหนกันต่อครับ
<laughs> ขึ้นไป
ขึ้นไปที่เดิมเลย
แปรรูป
ครับ
ไปกัน
ไปลุยเลย
ไปกันเลยดีกว่าครับ
เจ้า
ไปเสียงเป็นแบบนั้นนะครับ
อีท
<laughs> เดินขึ้นดอยลงดอยใช่ไหม
เพิ่มความดูนี่ให้จะพอ
นั่นน่ะ
โอ้ยเห็นแล้ว
โอ้
เรียกว่า
อ๋อนี่ครับ
เนี่ยฮะอย่างน่ะ
เนี่ยครับ
โอ้
เนี่ยยอด มันจะมีกลิ่น
เหมือนเฮ็ดนะเคยกินละ
อาศัยยำใบเมี่ยงอร่อยมากเลย
กินกับลาบก็ได้เนาะ
โอ้สุดยอด
หอม เจ้าหลังจากที่เราเก็บชามา ได้เยอะมากโดยเฉพาะชาขาว
ครับ
ตากแล้วไม่ถึงขีดจ้ะ นี
อ๋อไปเก็บมาเมื่อ่กี้เนี่ยนะครับ
ปลอดสารเคมีปลอดสารพิษเนาะ
ครับมันเป็น ชาธรรมชาติมันอยู่ในธรรมชาติของมันเอง
อยู่ธรรมชาติ
อ๋อ
ครับบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้พ่นยาอย่างไรเพราะว่ามันอยู่ธรรมชาติของมัน
ปลอดภัยต่อผู้บริโภค
ปลอดสารพิษแล้วก็ มันใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างราคาก็คือว่าต่างกับราคาหลีขาวนิดหน่อยหนึ่ง
เจ้า
เพราะว่าตัวนี้มันราคาประมาณสัก700กว่าส่วนชาหลีขาว
ครับ
หลี่ขาว
นี่ก็ ใจ เหล่มมันเหล่มเดียว
เล่มเดียว
ตอนนะตอนยอดนะเขาก็ใจบัดนี้มาเหล่ม
เล่มเดียว
เล่มเดียวราคาแพง
แล้วก็ราคา 2,000 2,700 ประมาณ
ฮ่า
กิโลละเหรอครับ
ครับลดความดันแล้วก็
ลดความดัน
ไขมัน
นะ
ประมาณนั้นแล้วก็เราดื่มน้ำชาเนี่ยจะมีความสดชื่นของชาลีขาวนะครับ
ชาหลีขาว
ชาลีขาวโอ
มันต้องร้อนๆหน่อยมันจะอร่อย
้
ร้อนร้อนอยู่
ครับ
ร้อนเนาะ
โอ้ห้อนอยู่เจ้า
โอ้ ขอลองชิมดูหน่อยครับ
นี่
กลิ่นหอม มันจะหอมหอมดื่ม
โอ้หอมละมุนเนาะ
กินนะครับนุ่มๆนุ่มๆ
หอมนุ่ม
เป็นไงบ้างเอ่ย
นุ่มเข้ม กว่าจะเป็นชาหอมๆเอาไปชงในน้ำร้อนๆนี่ใช้วิธีการตากหรือทำมาอย่างห้องเจ้า
ครับ ก็วิธีขั้นตอน
ฮะ
ของชาเนาะ
เจ้า
เอาเก็บใบสดนี่มา เขาปะท่าเอาไว้หนาต้องเอาไว้เรียง
บางๆ
บางๆแล้วก็ เอาไปผึ่งตีอากาศถ่ายทีดีๆ
เจ้า
ช่วงฤดูนี่ก็ประมาณสัก3-4 วันถ้าแดดดีเนี่ยมันก็จะแห้งเร็วมาแต่เขามาห้ามตากแดดนะ
อ๋อเห
เอาไว้
อืม
รอ
ในร่มอันนี้ก็คือโครงการหลวงเปิ้นระเบียบเปิ้นเป็นอย่างนี้เขาก็ต้องทำตามระเบียบเปิ้นอันเปิ้นประหับซื้อของเขา
ชา อ๋อ คือช่วยส่งเสริมดูแลทุกขั้นตอน
อืม โอ้โห
นะ
ถ้าตามกระบวนการนี้เปิ้นฮับซื้อหมดเลย
ครับ
เจ้า
เราต้องทำตามกระบวนการเปิ้น
เห็นแวบๆมีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับ อย่างน้อหมอนชาตัว
อ๋อคือเป็นของฝากเนาะคนนักท่องเที่ยวมาเปิ้นก็ซื้อไปเป็นของฝากประโยชน์ของหมอนใบชาก็คือเอาไว้ในรถ
ฮะ อ่า
เอาไว้ใน ตู้รับแขก
เจ้า
อ๋อ
ห้องรับแขกระหว่างตู้เสื้อผ้า
ครับ
มันจะดูดกลิ่นอับมันจะปล่อยกลิ่นหอมออกมาเพราะว่าเราที่ผ่านกระบวนการเนี่ยเราไปคั่วให้น้ำมันมันออก
ส่วนนี้ก็ส่งที่ศูนย์พัฒนาโครงการ
โอ้โห
ครับครับผม
หลวงตีนโต๊ะเหมือนกัน
ผลิตแบบนั้นเลย
ผลิตประตาน
ครับ
สวัสดีครับป้าแดงคร
ค่ะ
สวัสั
บ
สวัสดีค่ะสวัส
ดีเจ้
โอ้โ
ดี
า
ห
ค่ะ
เป็นเมนูท้องถิ่นที่นี่ก็เจ้า
เจ้า
ที่นี่เปิ้นเกาะทำเมนูนี้ตลอด
ทำเมนูนี้ตลอดเจ้า
โอ้ทำจากใบชา
เจ้าเวลาลูกค้าอย่างมาก็ทำจะมีใบ บะป้องใบอย่างส้มๆเจ้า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 เปรี้ยว
มะป้องส้มๆเปรี้ยวๆ ใบชา
เจ้าใบชาแล้วก็ผัก
เพี้ยฟาน
เจ้า
หั่นซอยบาง
ค่ะซอยบางๆ
แล้วก็มารวมกัน
ๆซอยมาเรียบร้อยแล้วสบายเลย
เจ้ารวมกันค่ะ
อ๋อ
ที่สำคัญน้ำยำนี่ทำจากอย่างเจ้าป้าแดง
ทำจากหมูบดกับปลากระป๋องเจ้า
หมูบดกับปลากระป๋อง
หมูบดปลากระป๋อง
ค่ะ
ยำเลยค่ะป้าแดงมาเนี่ยอย่าก้น
อืม นะครับ
โอ้โห เด็ดตรงนี้แหละน้ำยำ
มะนาวนี่ต้อง
บีบมะนาว
ใส่ให้มันถ้ามันเปรี้ยวก็
มะเขือส้มหรือมะเขือเทศ
มะเขือเทศ
หอมหัวใหญ่ซอย พริกซอย ลืมน้ำลายแล้วเจ้า
อืม ท้องลงละ
กลมเป๊ะ
<laughs> หิวเลย
ลืมน้ำลายอึกอึกอึก
กลมเป๊ะใส่พริก
ครับ
อึก
แล้วก็
อันนี้ก็ใส่ตัวน้อยเดียวๆไปใส่นะ
กระเทียมเจียวเหรอครับ
กระเทียมเจียวเจ้า
จ้ะกระเทียม ใส่แล้ว
อ๋อผสมแล้ว
ปรุงนะ เดียวนะเนาะ
อร่อยมากป้าแดงมันต้องปรุงเพิ่มแล้ว
เจ้าว่าเพิ่มแล้วเขาก็ปรุงนะมาค่ะ
รสชาติเป็นไงครับบอกเพื่อนๆหน่อยครับ
กลมกล่อม
ครับ
กลมๆอร่อย
เปรี้ยวฝาดนิด
อ่า
เจ้า
ๆโอ้สมุนไพรเต็มปากเลย
โอ้โห
อร่อยมาก
ครับ ได้เวลารับประทานอาหารกลางวันของเราแล้วนะครับโดยฝีมือของป้าแดงครับ
กินข้าวด้วยกันเจ้าอันนี้มีเมนูเพิ่มคืออย่างเจ้าป้าแดง
เจ้า ไข่เจียวใบชาเจ้า
ไข่เจียวใบชาใบชาไหนเนี่ยโอ้
ไข่เจียวใบชา คือทอดรวมกับไข่เจียวแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ค่ะ
เรียบร้อย
อ๋อ
แล้วก็มีผัด
มะระค่ะ
มะละหวานปลูกเอง
เจ้า ค่ะ
เกษตรรอบบ้านอีกแล้ว
ปลูกเอง
แล้วก็เมนูพระเอกของเรานั่นก็คือ
ยำใบช
ยำใบชาค่ะ
ครับ
า แซ่บๆเลย
ครับ
ลำแต่ลำว่า น้ำยำป้าแดงนี่กลมกล่อมมาก
<laughs>
เจียว
ไข่เจียว
ไข่เจียวใบชาครับ
เนี่ยใบชาเขียว หอม
กินครับ
มันหอม
ไข่เจียวกับลำ
ใช่
ผักสดๆแล้วนี่หน่วยมะละหวาน
ครับ
เจ้า
ไซโยเต้
จัดไป ครับ
หวานสมชื่อ
อร่อยอร่อยครับ
อร่อยมาก
ต้องลองชิมกันดู ครับคุณน้องเอี้ยงหลังจากที่เรา รับประทานอาหารเติมพลังเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปเราก็จะไปดู
งานฝีมือของชาวบ้านที่นี่นะคะที่บ้านป๊อกเนาะได้ข่าวว่ามีบ้านหลังเนี้ยทำเครื่องจักสานสวยงามมาก
ครับ ครับ ว้าว
เดี๋ยวต้องไปส่องดูว่า
ครับ
ทำอะไรบ้างเนาะขั้นตอนยากแค่ไหนนะเจ้า
ครับ
ไปเราไปชม การจักสานของคุณลุงแป๊บหนึ่ง
ไปเดินเข้าไปชมนิดนึงนะครับบ้านหลังนี้เลย โอ้เจอแล้วสวัสดีครับคุณลุงคุณลุงชื่ออย่างครับ
สวัสดีเจ้า
ชื่อวิโรจน์ครับ
คุณลุงวิโรจน์
คุณลุงวิโรจน์นะครับโอ้โห
ครับ
โอ้กำลังทำอย่างอยู่เจ้า
ครับ
ครับกันสารตะกร้า
ทำมาเมินหรือยัง
ก็ ประมาณ3-4 ปีมาเนี่ย
อ๋อกำลังมาเริ่มทำ
3-4 ปี
ครับ
ช่วงเกษียณเนาะ
นี่เองนะ ครับ
ช่วงอยู่บ้านชิวๆก็สานตะกร้าเอาไปขายที่ไหนเจ้านี่
ก็ท่านเจ้าก็เอาไปตำที่บนใจแอนนะฮะ
อ๋อบนใจแอน
มันเอาไป ตอกนี่ก็ไปเอาจากสวนฮะ
ตอก สวนปลูกเองก็
มันต้องมีเอง
ไม้ไผ่นี่ใช้ทำอย่างพ่องนอกจากเอามาเป็นสานเนี่ยเขาได้จากไออย่างจากไม้ไผ่พ่อง
ก็ได้เยอะอยู่เพราะว่าเวลาอย่างเขาอยู่บนดอยอยู่ป่าเมี่ยงเนาะ
ค่ะ
ครับ
ก็เอามาทำเป็นตอกเทเมียงอย่างนั้นนะฮะ
อ๋อ
นั่นๆลองดู
อ๋อนี่ไง
นี
นั่น
่เป็นตอกก็ได้
นะ <laughs>
กินนอก็ได้ก่ะ
ได้
นอก็ได้
นอกินก็ได้ครับ
ครับ
มีรถด่วนก็นะฮะ
ก็พอมีอยู่ฮะ
พอม
โอ้รถด่วนีก็มีเนาะโอ้
ฮะ
ที่สำคัญ
ถ้ามาถูกหน้านี่น่าจะเจอ
เมี่ยงก็มีในสวนเนาะ
ครับ
ตอกก็ปลูกเอง
ครับ
ไม้ไผ่เอามาทำตอกก็คือที่มัด
มันเมี่ยง
เมี่ยงมัดอย่างได้หลายอย่าง
ได้
ประโยชน์หลายอย่าง
หลายอย่างฮะ
โอ้นี่ก็สานเอง
ทำเอง
สานเองฮะ
โอ้โห
งามขนาดทีมากเลยนี่
ฝีมือคุณลุงดีมากเลย
เสียดายที่สานแล้วนี่เอาไปฝาก
เอาไปฝากใจแอนนะ
ใจเอาไปฝากขายเรียบร้อยแล้ว
มัน
อ๋อ
ทำฐานมันก่อน
คุณเองลองทำดูสักหน่อยไหม
แต่ตรงนี้คงยากอะนะ
นี่แหละ
อ๋ออยาก
ต้องฐาน
<laughs> ใช่เพราะเป็นงานฝีมือ
เนี่ย
มันน่าจะได้อยู่
ครับ
ฐานมันนี่แล้วก็เนี่ย
เนี่ยนี่
อ๋อ ลองดูลองดู
มันเป็นไอ้
มีการนับก่อนก็ต้องใจทักษะใส่
ขึ้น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 
ขึ้นอีเนาะ
ครับ
ขึ้นตัวนี้กันเนี่ย
ไหนจ๊ะ
เนี่ยขึ้นเลยถอด
คุณลุง ใช้เวลา ในการทำนี่มีใครสอนไหมครับหมายถึงว่างานฝีมือเนี่ยครับ
อ๋อ โห
ก็เคยทำมาก่อนนะฮะ
อ๋อเคยทำมาก่อนอยู่แล้ว
เรียนกับคุณ ปู่คุณลุงแต่ก่อนนี้มันจะสานซ่าเก็บเมี่ยงเก็บอย่างหรอ
อ๋อ
ถ่ายทอดรุ่นสู่ลูกรุ่นสู่รุ่น
ถ่ายทอดกันมารุ่นสู่รุ่น
ครับ
สองตาแล้วเนอะ
อ๋อ อ่ะคุณเอี้ยงได้ไหม
หนึ่งสองอ่ะเถอะ
เออมีธรรมดาเนี่ย
ไม่ธรรมดา
ต้องมาฝึกฝีมือกับลุงวิโรจน์บ่อย
โอ้สานไปสานมาเลือดออกเลย
ๆเฮ้ย
มันคมเหลือเกินนะเนี่ย
ครับระวังนะ
เนาะ
ก็ขึ้นก็ยากอยู่
นะอยากอยู่ ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญแล้วค่ะ
ใช่นี่กว่าจะได้มาเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยโอ้โห
น่า แบบนี้ขายราคาเท่าใด
ประมาณ150 บาท
ไม่แพงนะเนี่ย
150เอาไปวัดเนาะ
150แล้ว
งามงาม
แบบนี้ใช้เวลาทำกี่วันครับ ตะกร้าอันนี้
แต่ก้านี่ถ้าทำแต่ก็ วันป่ายได้แล้ว
วันป่าย
ฮะ วันกว่าก็เสร็จละครับ
บ้านป๊อกนอกเนาะเกาะแวะมาอุดหนุนคุณลุงได้
ครับ
แวะมาดูก่อนเผื่อมีของอยู่ที่บ้านเจ้
ใช่ใช่
ใช่แต่ช่วงนี้ก็ส่งก็ได้เห็นงานฝีมือของลุงวิโรจน์แล้วต้องขอบคุณมากๆนะครับคุณลุง
า
ครับครับ
ครับ
ขอบคุณเจ้
ครับ
ครับ
า
ตามลุงวีไปดูต้นอะโวคาโดนะครับ
อันนี้ยังพอเหลืออยู่
ครับ
ยังจะอยากรู้ความหมายของเกษตรผสมผสานนิดนึงเจ้าว่ามันเป็นประมาณไหนเนาะจากที่เห็นก็คือปลูกหลายๆชนิดรวมกันเนาะ
ครับ ผสมผสานข้อดีก็มันเป็นรายได้จังเนาะรายได้มัน มันต่อเนื่อง
เจ้า
ถ้าเขาเสื่องเดียวนี่รายได้มันจะเป็นจุดว่างของมันเขาก็เลยทำ
อ่า
ผสมผสานแล้วก็พอดีโครงการหลวงเปิ่นเอาต้นพันธุ์ตัวอย่างมาให้แล้วก็เขาแนะนำการปลูก
เจ้า ค่ะ
แนะนำการดูแลแล้วก็ซื้อผลผลิต
อืม
ทุกอย่างเลยเปิ่นที่เปิ่นส่งเสริมนะเปิ่นรับซื้อผลผลิตทุกอย่างเลย
เจ้าและสังเกตว่าต้นไม้ที่ยืนต้นต้นสูงๆ กับต้นไม้ต้นเล็กๆที่อยู่ใต้ต้นไม้เนี่ยเปิ้นปลูกด้วยกันเนี่ยไอตัวต้นสูงๆเนี่ยเปิ้นจะช่วยในส่วนไหนพ่อง
ที่ตัวสูงๆนี่จะเป็นต้นร่มเงาต้นเล็กเหมือนกับเขาดูแลละอ่อนนะมันเขาต้องดูแลกัน
อ๋อ เจ้า
เนี่ยประมาณนี้ มันจะพึ่งพากัน
เป็นการ ปลูกพืช
นะ
ยืนต้นกับพืชต้นเล็กๆรวมกันเพื่อทำให้อยู่ด้วยกันยาวไปเลยทั้งปีตลอดไปเลยเนาะ
ครับ ครับผม
ครับ
รักษากัน
แรกๆผมก็ยังปลูกต้นกล้วยแล้วผมก็เอาอะโวคาโดไปปลูกแอบต้นกล้วยเพราะว่ามัน
อ่า
อืม
จะต้นกล้วยจะต้องดูแลอะโวคาโดเหมือนต้นเล็ก
อ่
มัน
อืม
าแรกๆนะ
จะคาย
แรก
มันอะไรมันจะคายน้ำให้ต้นอะโวคาโดที่เล็กๆนะโตเร็วขึ้น
อืม เจ้า เจ้าแล้วตอนนี้ต้นอะโวคาโดใหญ่
ๆครับ
ใหญ่จะต้น
เกิน โตกว่าต้นกล้วยละ
อ๋อ
จริงๆอะหัวต้นกล้วยแอบเมื่อแรกๆ
กลับมาเป็นต้นอะโวคาโดดูแล
อ๋อ
ทำปลาสีเขียวเลยเราสร้างรายได้อย่าง
เจ้า โอ้โห
ตลอดทุกปีเลยเนี่ย
และต้น
หน่วยทุกปีหน่วยมา 3 ปีแล้วตัวเนี้ย
เออ
ครับ
โอ้โหลุงวีเจ้าต้นอะโวคาโดนี่ได้รับพระราชทานมาจากที่ไหนเจ้า
โครงการหลวงครับเปิ่นทำต้นกล้าเปิ่นต่อยอดมาให้เลย
โครงการหลวง
แล้ว
ศูนย์พัฒนาโครงการหลวง
คุณพนาโครงการหลวงที่ตกเนี่ย
ตีนตก4 ปี
4 ปี 5 ปีละมันหน่วยละ2 ปีละ
ลูกได้2 ปีละ
อ๋อ
แต่กว่าจะได้กินก็นานกันเนาะ
ก็ นานอยู่ตอนให้ผลให้
3ปีขึ้นไป
ครับ
ออกผลให้
ออกผลแต่พอออกผลเสร็จก็ยาวเลย
ยาวไปเลย
เรียกสังเกตเห็นเนาะป่าไม้ที่นี่เนาะเป็นทั้งต้นน้ำแล้วก็ป่าไม้ใหญ่นะคะมีความร่มรื่นแล้วก็สังเกตเห็นทำไมเจ้าบ้านที่นี่เปิ้นอนุรักษ์ป่าไม้กันแบบดีมากเลยค่ะ
ทั้งหมู่บ้านเลย
ครับ
ทั้งหมู่บ้านเลย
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 เพราะว่าป่าไม้นี่ช่วยในเรื่องอย่างพ้องเจ้า
ช่วยในเรื่องอากาศเนาะ
อากาศ
จุดเด่นคืออากาศละคือป่าสีเขียวคนนักท่องเที่ยวก็เข้ามาหาเอา
นะ
อา
รายได้เข้ามาให้ชาวบ้าน
พืชผลทางการเกษตรก็
ก็
เจริญเติบโต
ครับ
ออกผลตามฤดูกาลผลัดเปลี่ยนกันไปไม่ขาดสายทั้งปี
ครับ ครับ ไม่ขาดเลยตั้งได้เป็นรูปวงกลมเลย
โห
สร้างรายได้ให้กับชุมชนให้กับ
เจ้า
หมู่บ้านชาวบ้านนะครับ
สุดยอดไปเลย เจ้าแล้วก็ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูต้นกาแฟ เนาะต้นไหนที่งามๆในสวนห้อง
เดี๋ยวเขาก็เลือกต้นข้างหลัง
ข้างล่างนี่นะเจ้าไ
ได้เลย
ที่เดินลงนี้
ป ค่ะ
ครับ
ถึงแล้วลุงวีทำไมต้นกาแฟลุงวีสวยจังเลยอันนี้สายพันธุ์อย่างเจ้า
สายพันธุ์อาราบิก้าครับ
อาราบิก้า
โอ้อาราบิก้า
โอ้โห
รสชาติอร่อยมากเลยเราคั่ว
ผลดกมากเลยลุงวีครับ
ดก
เป็นสายพันธุ์ที่เคยเอาไปประกวดตัวก่อ
เขาเคยไปประกวด
เคยเอาไปประกวดแล้วกว่าจะออกผลแบบนี้นี่ใช้เวลาประมาณกี่เดือนเจ้า
ที่2 ปีครับมันจะออกผล
2 ปี
ต้นกล้าประมาณนี้
ครับ
ค่ะเอาตั้งแต่ต้นกล้านะ
ต้นกล้าเรามาปลูก 2 ปีแล้วมันจะออกผล
2 ปี แล้วก็ยาวเลย
ยาวไปเลย
หลังจากออกผลเสร็จมันก็จะผัด กี่เดือนคะกว่าจะมาออกผลอีกรอบ
มันจะปีไหนออกครั้งเดียวอ่ะ
ปีไหนออกหนึ่งครั้ง
ปีละหนึ่งครั้ง
ปีละ1 ครั้งแต่หน่วยทุกปีถ้ามันได้หน่วยแล้วมันหน่วยทุกปีเลย
ประมาณเดือน พฤศจิกาเนาะ
ครับมันจะออกดอกเหมือนดอกมะลิขาวเต็มต้นเลย
นะ กว่าจะสีแดงสีเหลืองนั่นกี่เดือน
ประมาณเดือนหน้านี่ก็ แดงหมดละ
พฤศจิกาเนาะ
สวย
ครับ
บางส่วนนี่ก็ผมขายผลสดเลย
ผลสดก็จำหน่าย
ผลสดก็คงกระหลวงเลย
ครับ
เจ้า
เพิ่นก็ไปเอาเปลือกออกคนเดียวเป็นซีรีเพิ่นไปเป็นมีเครื่องสีของเพิ่น
เขาเรียก เชอรี่
จะดีดออกมาเป็นกะลา
จ้ะ
ครับ
กะลานั่นก็ต้องเพิ่นก็ต้องเอาไปล้างเมือกให้มันลื่นๆนะให้มันออกจับๆแล้วเพิ่นก็ไปตากแดดคั่วนี่ปลาแดงก็ต้องเอากะลาไปสีแล้วปลาแดงก็ไปคั่วบรรจุซองขายพวกกำมอดินแต่มันรสชาติมันต่างกับคั่วเครื่องรสชาติดีกว่า
อ๋อ
อ๋อละดีกว่า
โอ้โห
ราคาแต่ละปีนี่ยังกะลาปีแล้วนี่แพง
แพง
ปีก่อนบ่แพง
อืม
แล้วปีนี้ยังมาแน่
ปีก่อนไม่แพง
ครับ
ปีนี้ไม่แน่ลุ้นกัน
เพราะว่าโครงการหลวงเพิ่นก็จะตั้งราคามาซื้อ
ทั้งปีนี่ประมาณรายได้ได้ก่อเจ้าในส่วนของกาแฟนี่
ของผมนี่ประมาณ 7-8 หมื่นอ่ะ
7-8 หมื่น
โอ้ครับ
กี่ต้นค่ะ
กากาแฟนะกากาแฟนะก็ประมาณสัก 2,000 ต้นที่กาแฟมัน เต็มปลูกหนักๆนี่นะมันเป็นพืชคลุมดิน
ครับ
พืชคลุมดิน
พืชคลุมดิน
ทำให้ดินชื้นตลอดทั้งปี
นะ
ครับ
นะอะยังมันก็เลยสมบูรณ์ทุกอย่าง
โอ้โหเป็นเกษตรผสมผสานที่ลงตัวแล้วก็ปลูกหลายอย่าง
ครับ ครับ
ต้องขอบคุณลุงวีกับป้าแดงเนาะที่ทำอาหารอร่อยๆแล้วก็ลุงวีก็ให้ความรู้กับทางทีมงานเราอย่างดีเลยค่ะ
ครับ
โอ้หลังจากที่ได้มาสัมผัส
ครับ
วิถีชีวิตที่นี่เนาะบ้านป๊อกขนาดเรามาเยี่ยมแค่บ้านลุงวีกับป้าแดงนะแค่ป๊อกนอกบ้านหลังเดียวเรายังเจอ สภาพแวดล้อม สวนอาหารที่พักขนาดนี้เนาะแต่ถ้าชาวบ้านที่นี่ทุกหลังคาเรือนอะ ทำเหมือนลุงวีอะ ป่าอุดมสมบูรณ์แน่นอนก็ว่าทำไมที่นี่น่าอยู่เนาะ
ครับ
ค่ะเพราะว่าชาวบ้านที่นี่ทำเกษตรแบบผสมผสาน
ครับ
ทุกหลังคารวมทั้งขอบคุณคุณลุงที่จักสานให้เราได้รับชมเนาะ
ครับ
ก็คือเกษียณแล้วก็อยู่บ้านชิวๆสาน ไม้ไผ่ส่งขายเป็นรายได้อีกนะ
ครับ
ก็คือทุกอย่างในป่านี้ สามารถสร้างรายได้ให้ชาวบ้านเนาะจึงเป็นสิ่งที่ทำให้ชาวบ้านต้องดูแลรักษาป่า
ครับ
ต้นน้ำให้เป็นอย่างดีนะคะ
ครับ
ตอบแทนป่าด้วยป่าให้เราเราก็ตอบแทนกลับเนาะวันนี้ก็ประทับใจเนาะขอจากไปด้วยบรรยากาศแบบนี้
สวยๆ
สวยๆ
เขียวขจีอุดมสมบูรณ์อากาศเย็นๆครับ
เจ้าที่นี่บ้านป๊อก เจ้า
ครับ
เย็นสบาย